กล้าออกกำลังกาย <laughs> และนี่คือภายในบริเวณวัด ชัยมงคลนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดวัดชัยมงคลนะครับ นะครับ ในช่วงเทศกาลวันหยุด ในช่วงเวลาประมาณสามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงนะครับ บริเวณเขาพระใหญ่ครับท่านผู้ชม มาไหว้พระสักการะนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เขาพระใหญ่อยู่บนอยู่ข้างๆเขาสทรนะครับ อยู่ที่พัทยานะครับกล้าเกิดปีอะไร เกิดปีอะไรกล้าเกิดปีอะไร เสริมเสริมสร้างบารมีทำบุญตามปีเกิดนะครับ เจอไหมกล้า กล้าเกิดปีอะไร ไหนปีมะโรง คืออะไรปีมะโรงคืออะไรปีมังกรมะเสงปีงู นี่ไงปีมะเสงปีงูเนี่ย เนี่ยปีพ่อเกิดปีงูเนี่ย ตัวนี้ ตรงนี้เป็นก้อนหินนะครับ แกะเป็นรอยเท้าพระพุทธบาทจำลองนะครับ นี่ไปเก็บภาพบรรยากาศจุดชมวิวนะครับ บนเขาสทรนะครับ ที่พัทยา นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่าเรือแหลมมะเรือไฮนะครับ ที่ข้ามฟากไปเกาะล้านนะครับ จะมาขึ้นเรือตรงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมวิวกันนะครับ <coughs> พัทยาซิตี้ เนี่ยเดินไปดูนกกันนะ บริเวณท่าเรือแหลมมะลิไฮครับ ไปแล้ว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  ขึ้นมาบน จุดชมวิวพอดีมาเจอนก นกแก้วนก หลากหลายพันชนิดนะครับ จุดชมวิวอยู่บน ตัวหนังสือพัทยาใหญ่ๆนะครับพัทยาซิตี้นะครับ พัทยาซิตี้ บริเวณทางบริเวณทางขึ้นทางลงมายังจุดชมวิวนะครับที่ ตัวหนังสือพัทยาซิตี้นะครับตัวใหญ่ๆนะครับ บนเขาสทรนะครับ กินอะไรเนาะ อันนี้มาชมวิวชมนกแก้วด้วย ปันดีๆ กล้าออกกำลังกาย ปันปันปัน กาดูแม่เห็นยังกา <laughs> มาดูแม่เห็นยังไง จึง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  ให้มันได้ร้อยได้เท่าไดแล้ว ฮะ กามาเห็ดฟังนี่นี่คนละฟัง <laughs> กล้าคืออะไรกัน <laughs> ถ้าการออกกำลังกาย ไก่พอลอยยัง เขานั่งตัวเขานั่งยันกล้านั่ง มีแห้งดีละเห็ดน้อยเดียวยังไข่นะ อ่ะย่างไปหุ่นอ้อมไป
เอาขา
ไป
เบาเบาขา
ดีขึ้นนั่นวะ
แต่แขนน่ะบ่เก่ง
อันนี้ห้องน้ำ
แขนน่ะบ่
ห้องน้ำ
กินกับ
ย่างให้พ้นเลยบ่ ย่างไปเขาสทรเลยบ่
ไกลโพด
สถานีอุตุนิยมวิทยาพัทยา ถ้าการมาย่างออกกำลังกาย อยู่บนเขาสทร ตรงจุดชมวิว เนี่ยแบบ ตัวเนี่ยคือคือสีมีแห้งเดียวเนี่ยมองเขาเฮ็ดอยู่เนี่ยเห็นบ่ ต้องเฮ็ดอยู่เนี่ย
ไปแล้ว ออกกำลังกายขา ทำงานเสร็จแล้ว